ฮือฮา พระธาตุเสด็จเกาะรอบองค์หลวงปู่ดู่จนเป็นสีชมพู เมื่อวันที่ 21 มกราคม ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพพระรูปหล่อของหลวงปู่ดู่ที่มีวัตถุเม็ดเล็กๆสีชมพูเกาะอยู่เกือบเต็มองค์ พร้อมเขียนระบุข้อความว่า เป็นบุญตาที่ได้ชื่นชมบารมีพระโพธิสัตว์ใหญ่ พระธาตุเสด็จองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระวิหารพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ ชั้นพระนอน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุญตาอย่างยิ่งที่หลวงพ่อพระคุณปารมี มีเมตตาให้ถ่ายภาพหลวงปู่ค่ะ โดยไวยาวัจกรวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วได้เผยว่า เมื่อหลายปีที่ผ่านมามีญาติโยมนำรูปหล่อของหลวงปู่ดู่มาถวายให้แก่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เก็บไว้ภายในกุฏิ ต่อมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา ได้เกิดพระธาตุสีชมพูเสด็จมาประทับอยู่กับองค์หลวงปู่ดู่ ซึ่งทีแรกมีจำนวนไม่มาก ก่อนต่อมาได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเชื่อว่าเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นพระที่เคร่งการปฏิบัติ สวดมนต์ถือศีลภาวนาเป็นประจำ พระธาตุอาจเสด็จมาประทับในวัตถุที่เป็นมงคลที่ผู้นั้นครอบครองอยู่ก็เป็นได้